สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาข่าวภาคค่ำช่องวัน 31 ของเราแล้วนะคะวันนี้ ดิฉันพรทิพย์แซ่อึ้งรับหน้าที่พิธีกรสาวของวันนี้ค่ะ
ผมสุชินปูดีครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรชายของวันนี้ครับผม สำหรับวันนี้นะครับเรามีข่าวที่น่าสนใจข่าวหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการบริจาคอวัยวะนะครับพี่บี
ค่ะ อ๋อ ฟังแล้วหัวใจฟูเลยไหมคะน้องจิน
ฟังแล้วหัวใจฟูเลยครับพี่บีสำหรับข่าวนี้นะครับมันเป็นการเกี่ยวกับการบริจาคอวัยวะของผู้ป่วยรายหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งสามารถนำไปต่อชีวิตให้กับคนอื่น
อืม
เพื่อให้เขาได้มีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นนะครับผม
อ๋อค่ะ
สำหรับตอนนี้นะครับ เราไปดูข่าวบางช่วงบางตอนของข่าวนี้กันครับผม
เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
ครับผม
มือฉันเย็น
ค่ะ พยาบาลขออนุญาตมาแจ้งนะคะ
ค่ะ
การผ่าตัดในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วนะคะ อวัยวะที่สามารถบริจาคได้ที่เราจัดเก็บไปเนี่ยก็จะมีไต แล้วก็หัวใจแล้วก็ดวงตานะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะญาติทุกคนนะคะที่เป็นสะพานบุญในการบริจาคครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะคะ ก็หากมีอะไรติดขัดหรือว่าอยากจะให้ทางโรงพยาบาลหรือว่าพยาบาลช่วยเหลือเบื้องต้นแจ้งได้เลยนะคะ
ค่ะตอนนี้คุณพ่ออยู่ที่ไหนนะคะผ่าตัดเสร็จแล้ว
ก็เบื้องต้นตอนนี้ผ่าตัดเสร็จแล้วเรากำลังดูแลทำความสะอาดร่างนะคะ ก็เดี๋ยวร่างจะลงไปที่ห้องสุขติอีกทีนึงค่ะ
แล้วเรารับคุณพ่อกลับบ้านวันนี้เลยได้ไหมคะต้องใช้เอกสารอะไรไหมคะ
ก็เบื้องต้นอยากให้ญาติเตรียมเป็นบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านหลักเลย แล้วก็เดี๋ยวห้องสุขตินะคะ จะมารับร่างของคุณพ่อ ญาติก็คือลงไปติดต่อดำเนินเรื่องเกี่ยวกับการรับร่างได้เลย ทั้งนี้นะคะ ทางโรงพยาบาลของเราเนี่ยก็จะมีรถเพื่อประสานนะคะ ส่งร่างคุณพ่อไปที่บ้านเพื่อบำเพ็ญกุศลต่อไป
อ๋อค่ะ
ค่ะ พยาบาลขอรบกวนเวลาญาติสักครู่หนึ่งนะคะ ก็ทางนี้ในการบริจาคอวัยวะ ทางโรงพยาบาลเนี่ยจะขออนุญาตมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติให้กับทางครอบครัว ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะคะ ที่ได้ร่วมบริจาคอวัยวะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญญาตินะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ก็ชื่อร้อยเอกหญิงนภัสกรมานะหล่อค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ
อยากจะให้เล่าเหตุการณ์วันนั้นนะคะที่มีการบริจาคอวัยวะให้หน่อยว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ก็ณตอนนั้นใช่ไหมคะ เป็นวันแบบช่วงปีใหม่พอดีอะค่ะ ถ้าจำได้น่าจะเป็นช่วงประมาณปีแบบ60นะคะ ก็คุณแม่โทรมาว่าแบบคุณพ่อเกิดอุบัติเหตุรถชนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนั้นก็รู้สึกแบบตอนแรกช็อกก่อนว่าแบบ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่คุณแม่บอกอะค่ะเป็นจริงหรือเปล่า และเป็นช่วงที่คุณแม่แจ้งอาการว่าคุณหมอแจ้งว่าคุณพ่อเนี่ยเลือดออกในสมองค่อนข้างเยอะอะค่ะ จะต้องทำการผ่าตัดด่วน
แล้วตอนนั้นที่มีทีมเข้าไปขอรับบริจาคอวัยวะอะค่ะ มาแจ้งเรื่องการรับบริจาคอวัยวะญาติมีความรู้สึกหรือมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ตอนที่คุณหมอแจ้งว่าคุณพ่อของเราอะค่ะมีภาวะสมองตายอะค่ะ ตอนนั้นก็คือ มีเจ้าหน้าที่แบบเข้ามาคุยเรื่องการบริจาคอวัยวะค่ะช่วงแรกๆอะรู้สึกแบบ ค่อนข้างแบบ มีความเชื่อค่ะว่า ถ้าพ่อเราเสียชีวิตไปอะค่ะ อวัยวะทุกอย่างเนี่ยมันจะไปครบหรือเปล่าณตอนนั้นนะคะ ก็มีความลังเลแล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับร่างกายของคุณพ่ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้ว ตอนนั้นก็คือให้บริจาคอวัยวะไปเนาะ
ตอนนั้นนะคะคือทาง โรงพยาบาลน่านนะคะเขายังแบบเหมือนไม่มีหน่วยแบบศูนย์รับบริจาคอะค่ะแต่ว่าได้มีโรงพยาบาลหนึ่ง เขาต่อสายทางโทรศัพท์มาเหมือนมาพูดคุยเรื่องการบริจาคอะค่ะว่าแบบช่วงแรกๆที่เขาคุยกับเราอะค่ะเขาสอบถามเราว่าเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็สอบถามว่าคุณพ่อปกติเป็นคนแบบไหน ซึ่งณตอนนั้นน่ะเรา แบบย้อนกลับไปอะค่ะ คุณพ่อของเราก็คือคุณพ่อรับราชการเป็นคุณครูเงี้ยค่ะแล้วก็มีลูกศิษย์ มากมายหลายคนเลยเป็นผู้ให้มาตลอดอะค่ะ เราก็เลยอยาก ด้วยความที่เราเป็นลูกแล้วพ่อเราไม่ได้ตื่นขึ้นมาพูดคุยกับเราแล้วอะค่ะเราก็อยากแบบ ให้เขาเป็นผู้ให้ต่อไปอะค่ะเราก็เลยตอบรับการบริจาคทุกส่วนที่สามารถเอาไปได้อะค่ะ
ตอนนั้นเขาได้แจ้งไหมคะว่าได้รับบริจาคอวัยวะส่วนไหนไปบ้างค่ะ
ก็ตอนนั้นนะคะได้รับแจ้งค่ะว่าส่วนที่ได้รับไปก็จะเป็นดวงตาตับค่ะแล้วก็ไตสองข้างค่ะ
อ๋อ ขอ อนุญาตถามเรื่องการหลังการบริจาคอวัยวะอะค่ะของคุณพ่อไปแล้วตอนนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็ คือคุณพ่อไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้แล้วอะค่ะแต่ว่าสิ่งที่ยังอยู่ก็คือตาทั้งสองข้าง ไตสองข้างแล้วก็ตับให้กับบางคนไปอะค่ะทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกว่าคุณพ่อยังอยู่กับเราสักที่หนึ่งในประเทศไทยนี้อะค่ะ ก็ยัง รู้สึกแบบอยากให้คนที่รับไปอะค่ะ ใช้ชีวิตให้ดีที่สุดจริงๆอะมีความคาดหวังอยากจะรู้ว่า สิ่งที่พ่อเราให้ไปเนี่ยแบบอยู่กับใครแต่ก็เข้าใจในบทบาทของกฎหมายอะค่ะ ใช่แต่ก็ มีความคาดหวังว่าสักวันหนึ่งถ้าเราได้เดินผ่านใครสักคนที่มีไตของพ่อเราหรือดวงตาคู่นั้นนะคะ ก็คาดหวังว่าพ่อเราคงจะมีความสุขดี
ถ้าเป็นไปได้อยากฝากอะไรถึงคนที่ได้รับบริจาคอวัยวะคะ
ก็ถ้า คนที่รับบริจาคอะค่ะได้ไตของพ่อเราไปใช่ไหมคะก็อยากฝากบอกเขาว่า เออ <laughs> อยากบอกเขาว่า ใช้ชีวิตให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็ มีชีวิตอยู่ ต่อไปให้ดีที่สุดแล้วก็แบบมองคุณค่าของตัวเองเยอะๆอะค่ะแล้วก็ ให้สมกับ ที่ได้รับมาค่ะอยากให้คนนั้นมีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่ เหมือนกันนะคะ
โอเค อยากจะให้
ครับพี่บีสำหรับข่าวที่จบไปนะครับผมพี่บีรู้สึกยังไงบ้างครับผม
อ๋อหลังจากที่ได้ฟังข่าวนี้แล้วนะคะพี่มีความรู้สึกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้พี่เนี่ยจะต้องไปบริจาคอวัยวะและก็ร่างกายให้กับสภากาชาดไทยเลยนะคะน้องชิน
ครับผมสำหรับผมนะครับได้แสดงความจำนงบริจาคอวัยวะและดวงตาให้กับสภากาชาดไทยแล้วนะครับผม สำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับที่จะแสดงความจำนงเกี่ยวกับการบริจาคอวัยวะและดวงตานะครับสามารถแสดงความจำนง บริจาคอวัยวะและดวงตาให้กับสภากาชาดไทยได้ทุกช่องทางเลยนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ